สวัสดีค่ะ แม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆ มื้อนี้น้องเหี่ยนจะพาไปหาหน่อไม้ไผ่ป่ากันค่ะ ว่าแล้วก็ตามมาเลยค่ะ ข้าวน้องเหี่ยนมาวางมันก่อน มันก็ยาแล้วเด้ เป็นแต่สิอ่อนเนาะ บาดนี้ก็ย่างมาถึงป่าหน่อไม้แล้วนะคะ ก็หน่อไม้ไผ่ป่าแล้วค่ะ ค่ะ ปะไปเบิ่งมันสิมีหน่อบ่เบิ่งล่ะไปเบิ่งก่อน โอ้ มีอีหลีตัวนี้ เบิ่งล่ะสิเคลียร์เบิ่งก่อนนี่ป๊าดหน่อไม้ดังดินขาวค่ะ นี่หน่อขาวคือลาวาบอ หน่อบักใหญ่เลยเนาะ คันเอาไปแกงนี่แซ่บขนาดเด้ ไปเฮาไปเบิ่งกอไม้กัน อุ๊ยหันเดพอแล้ว เบิ่งล่ะเคลียร์มึงก่อน อุ๊ยหน่อขาวอีกแล้ว นั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นคือลาเห็นบ่ เบิ่งล่ะสิซ้ำให้เบิ่งเด้อ ได้หน่อขาวใหญ่คือกัน ได้พ่อแกงแล้วลากะสิเมื่อ ลากะสิแกงกินตอนแรกนี่ ตอนแรกนี่แหละจ้ะ แกงกินแซ่บๆจักบาทนี่ ลามักขนาดเด้แกงหน่อไม้ ใส่ยานาง ใส่ผักอีตู่ ใส่พริกหลอ ใส่ดูกหมูน้ำ เมื่อแล้วล่ะกะสิอุ่นข้าวก่อนจังสิแกงหน่อไม้แล้วก็จกข้าวใส่หวนให้เรียบร้อย ข้างแล้วแล้วก็ฝาหม้อมาปิด ปิดแล้วแล้วก็จะถ่ายให้มันขึ้นอากาให้มันขึ้นอาแล้วก็มาใส่ ใส่ให้มันเบิดไอสก่อน จังเอาใส่กล่องค่ะ ใส่แล้วแล้วแล้วก็ปอกหน่อไม้แกง ปอกเปลือกแล้วเก็บเปลือกให้เรียบร้อย ปอกแล้วก็ฝาน เฮาฝานแล้วแล้ว แล้วก็เอามาใส่หม้อ แล้วเฮาก็มาคั่ว คั่วให้มันอ่อนๆ แล้วน้ำใส่ เอาน้ำใส่แล้วต้มให้มันจืดๆ มันจืดแล้วก็เทน้ำออก จืดแล้วแล้วเฮาก็มาย้อมย่านาง เฮาย้อมย่านางแล้วก็มาเทลงหม้อ แล้วเฮาก็จ่งไว้หน่อยนึง แล้วไปเทใส่ข้าวเบือ แล้วก็คนๆ ให้เข้ากัน แล้วเฮาก็เอาลงไปเทใส่ หล้าสิเอาข้าวเบือใส่ก่อนปลาแดก แล้วค่อยเอาปลาแดกลงทีหลัง ข้าวเบือจั่งนัว หล้าใส่ปลาแดกแล้ว หล้าก็จะใส่ดูกหมูบาดทีนี้ แล้วก็รอให้ดูกหมูสุก แล้วค่อยเอาพริกหลอลง ผักอีตู่ตามหลัง เออ หล้าเว้าผิด ใส่พร้อมกันเลยเนาะ มันจั่งสิแซ่บ มันสุกแล้วหล้าสิเอาผักอีตู่ลงเด้อ บาดนี้ เอาผักอีตู่ลงแล้วก็คนๆ ให้เข้ากัน แล้วก็รอผักอีตู่มันสุกหอมแล้ว พร้อมเสิร์ฟบาดนี้ หอมผักอีตู่ขนาดเลย ไปกินนำหล้าบ่ อุ้ย น่ากินขนาดเลย มาเพื่อนๆ คนไหนอยากกินแกงหน่อไม้เด้อ ผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้ก็มาเด้อ หล้าเฮ็ดแซ่บสุดฝีมือเลยเด้ เหี่ยนอยากฝากช่องแหน่เด้อ ช่องน้องเหี่ยน หนูเหี่ยน สาวเตี้ยพาเพลิน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อ อย่าลืมนะคะว่ากดติดตามเยอะๆ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ
คน
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน